เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านโคกไพรในภารกิจขับเคลื่อนโรงเรียนอารยเกษตรจังหวัดสระแก้วปี 2568 งานมี 2 วันวันนี้เสนอเป็นตอนแรก
สวัสดีครับผอ.ผูกครับ
สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะเรามาขับเคลื่อน เพื่อสร้างกระบวนการความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนอารยเกษตร พื้นที่นวัตกรรมจังหวัดสระแก้ว Sandbox Education ค่ะ
ภารกิจของวันนี้คืออะไรครับ
เรามารวมตัวกันมาคุยกันเป้าหมายเดียวกันในเส้นทางที่เราเลือกเดินด้วยความสมัครใจของแต่ละโรงเรียนทั้งหมด 24 โรงเรียนนะคะ เส้นทางที่เราสมัครใจคืออะไร คือเส้นทางการพัฒนาสถานศึกษาโดยน้อมนำโครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง
เรามาเจอคุณแนนจากโรงเรียนบ้านโป่งเกตสระบุรีมาอยู่อะไรจังหวัดสระแก้วครับ <laughs> เหรอ
อ้าวก็สระเหมือนกัน <laughs> แค่ออกเสียงคนละแบบเองอันนั้นสละค่ะอันนี้สระ
อ่ะคุณ
เพื่อนชวนมาค่ะเพื่อนมีงานเราก็ต้องมาช่วยเพื่อน
ครู คุณครูชวนมา ช่วยอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาช่วยเป็นผู้ช่วยกระบวนกรหลักค่ะก็คือพี่นุ้ยวิทยากรหลักค่ะนั้นก็มาร่วมเรียนรู้แล้วก็คอยเป็นโรงเรียนโค้ชที่คอยให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสำหรับโรงเรียนที่สนใจค่ะเมื่อเช้านี้ค่ะท่านพลเอกสมบัติธัญวรรณนะคะท่านได้มาให้หลักคิดค่ะแล้วก็แนวทางพระราชทานที่ในหลวงทรงมีความห่วงใยให้กับประชาชนกับเด็กๆแล้วก็ให้แนวทางในการดำเนินโครงการอารยเกษตรนี้มาค่ะหลังจากที่ฟังแล้ว 24 โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะกับ
24 โรงเรียนนี้ทั้งเขาอยู่ในจังหวัดสระแก้วกันหมดเลยใช่ไหม
อยู่ในจังหวัดสระแก้วค่ะเป็นพื้นที่นวัตกรรมที่สนใจเรื่องของอารยเกษตร 24 โรงเรียนค่ะก็มาร่วมรับฟังนโยบายแล้วเราก็ได้มาแล้วค่ะเพชรเม็ดงาม 4 โรงเรียนจาก 24 โรงเรียนที่เป็นหัวไวใจสู้พร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นขอเป็น 4 โรงเรียนแกนนำหลักของจังหวัดสระแก้วที่จะทำเรื่องนี้ให้เป็นต้นแบบ และถ้าเกิดเราเคลื่อน 4 โรงเรียนนี้ได้เขาจะไปขยายผลต่อจนเป็นจังหวัดอารยเกษตร
โรงเรียนอะไรบ้างครับ4โรงเรียนนี้
มีโรงเรียนบ้านเพียงโรงเรียนบ้านเพียงหลวงค่ะแล้วก็โรงเรียนบ้านโนนหมักมุ่นโรงเรียนบ้านโคกไผ่3โรงเรียนนี้จะอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต2ค่ะแล้วก็จะมีโรงเรียนบ้านโคกน้อยจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1ค่ะรวมกันเป็น4โรงเรียนจะรวมพลังกันเพื่อขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีครับท่านรองปุ๊กครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การมาในครั้งนี้ของท่านรองครับจะมีภารกิจอะไรระหว่างโรงเรียนละหานทรายบุรีรัมย์กับจังหวัดสระแก้วนี้ครับ
อ๋อ หลังจากนี้นะคะ ก็คือทางโรงเรียนจะมีการจัดค่ายให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นค่ายของนักเรียนชั้นม.ต้น แล้วก็มีรุ่นพี่ม.ปลายมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชค่ะ ซึ่งเราจะจัดในช่วงประมาณเดือน สิงหานะคะ ในเดือนหน้านี้
ท่านอยู่ตั้งบุรีรัมย์ทำไมถึงสนใจจังหวัดสระแก้วนี้ครับ
อ๋อ เราเป็นเครือข่ายกันนะคะ โรงเรียนแกนนำ 13 โรงเรียนร่วมกัน ตรงไหนมี กิจกรรมหรือมีงานเราจะไปช่วยกันค่ะ
เอามาจัดในกระบวนการเรียนการสอนนะคะ เริ่มจากอนุบาลเลยค่ะ แตงโมผลใหญ่ ๆ เกิดขึ้นได้จากผลเล็กๆ ตอนนี้โรงเรียนเราอยู่ใกล้ชายแดนใช่ไหม มาร้องตามคุณครูอ่ะเลอะแพรทมทม เกิดปีก้นตุยตุย จำตุกนะกนกำเมง
สวัสดีครับสวัสดีครับหมดครับโอ้ขอบคุณมากครับ จับแขนเรามาจับขาแล้วก็มาจับสะดือ จับแขนแล้วอันนี้คุณครูทดสอบนักเรียนครับ เอากับผู้เก่งครับ
ภารกิจในวันแรกจบลงแล้ว พรุ่งนี้มาลุยงานกันต่อครับ
พอจบกิจกรรมที่โคกไผ่เสร็จแล้วทำไมถึงพามาหนองผักแว่นครับ
ค่ะ ที่นี่เคยมาสำรวจแล้วก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามีผู้อำนวยการโรงเรียนท่านหนึ่งนะคะที่ท่านมีความศรัทธาในศาสตร์พระราชา ตั้งแต่ท่านเป็นครู จนมาถึงท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียนแห่งนี้ ท่านมีความศรัทธาในเส้นทางนี้จริง และท่านลงมือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปี ทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงาน
ชื่อเล่นชื่อสมบัตินี่แหละครับชื่อบัตรชื่อสมบัติเรียกได้
อ๋อผอสมบัติ
พอดีเป็นคนชอบปลูกผักตั้งแต่เด็กแล้วปลูกผักขาย จนเรียนจบม.6 ไปแล้วก็ปลูกผักขายเพราะว่าฐานะค่อนข้างยากจนปลูกแล้วให้แม่ไปขายแต่ตัวเองยังไม่กล้า ไปขาย <laughs> อายครับ
อายตอนเด็กๆเนาะ
ครับครับเป็นเด็กอาย ก็พาเด็กทำอยู่ตรงนี้ครับปลูกผักแล้วก็เข้าอาหารกลางวัน
เรามาถึงที่ไหนแล้วครับเนี่ย
บ้านผอ.สมบัติค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะอำเภอตาพระยา
บรรยากาศดีมาก
จังหวัดสระแก้วค่ะ
<laughs> ผอมองแต่กล้องเดี๋ยวตกน้ำนะครับ
<laughs>
<laughs> อุ้ยสวยมากตรงนั้นผอเดินไปเลยครับ โอ้
เนี่ยกางเต็นท์ได้เพราะว่าเนี่ยลมจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกลมภูเขาเนี่ยลมโทนภูเขาจะเห็นช่องลมไหมช่องเขาไหมครับ
ครับ
ได้เรื่องคือ เราอยากมีบ้านตอนเกษียณแต่เราไม่อยาก
หนองผักแว่นเป็นบ้านเกิดของท่าน แล้วก็ท่านก็ปวารณาตัว ตั้งแต่เป็นครูนะคะ และในการสอบเป็นผู้บริหารเนี่ย ท่านก็มีความมุ่งมั่นว่า ท่านจะนำศาสตร์พระราชาลงมือปฏิบัติจริงในทุกโรงเรียนที่ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ตรงนี้แหละค่ะมันทำให้ตัวเองเนี่ยเดินทางมาเพื่อที่จะมาพาทีมงานได้มาพบเจอกับบุคคล นี้ค่ะ เราจะจัดค่ายเด็กค่ายยุวชน อารยเกษตรเด็กสระแก้ว ที่นี่จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เด็กสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ ร่วมกับโรงเรียนแกนนำอารยเกษตรและโรงเรียนขยายผล เป็นคู่ขนานกันไปค่ะ
เอาละภารกิจนี้จะเป็นอย่างไรนั้น พรุ่งนี้มารับชมกันต่อครับ สวัสดี